สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาครับชมพระกันเนาะ ตรงนี้เป็นฐานแซมวัดระฆังนะครับ นี่บินมุมเก่านะครับ บินเก่านะฮะไม่ใช่เพิ่งบินนะครับ เนื้อจัดดีนะครับ ตุบตับเลยนะครับ เห็นมวลสารเม็ดขาวปลาปลายนะครับ เก่าแห้งนะครับ ตรงนี้เป็นหลุมมวลสารที่เน่านะครับ ธรรมชาติดีนะครับผม เสียดายบินเก่าเนาะนะครับพาไม่มีซ่อมนะครับ ชมด้านข้างครับนี่ เน่าๆเลยครับ ชมเอานะครับ เอฟ ซี นะ สมเด็จเราต้องเล่นแค่ชอบนะครับ เปิดแบ่งปันนะเอาไม่ถึงหมื่นนะครับ <coughs> หลักพันนะครับผม นะฮะ ผมก็สตาร์ทอยู่ สามพันห้าร้อย ขึ้นไปนะ อยู่ที่ต้นทุนนะครับ เอฟ ซี สนใจก็ทักมาคุยกัน นะครับ ชมด้านหลังครับผม นี่ฮะส่องให้ชมกันแบบชัดๆเลยเนาะนะครับ มีเน่ามีหนึกมีนุ่มมียุบนะครับ นี่ฮะ ได้ไปก็แบบนี้เลยครับ เอฟ ซี เนาะนะครับ สวยงามตามคลิปเลยนะฮะทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์อีกทีนะครับ นะฮะตัวจริงก็อย่างนี้นะครับขาวๆอมเหลืองนะครับผม <coughs> ใครที่ยังไม่มีไลน์นะฮะ แอดไลน์มานะครับ K I N G S หกหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้า นะครับ King Kings King มี S นะ Kings หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง สี่ สี่ นะครับ ผมลงไว้ให้นะครับในคลิปเนาะนะหน้าคลิปแล้วก็ในคลิปนะ นะครับ <coughs> อ่าหน้าคลิปหน้าคลิปเนาะนะครับ ถ้าแอดมาไม่เป็นก็โทรมานะเดี๋ยวผมแอดกลับไปนะครับ แล้วก็ทักไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมมีตัวตนกัน ยืนยันตัวตนกันทางไลน์นะครับ จะได้ไม่ไม่ระแวงแคลงใจว่าเป็นมิจฉาชีพเนาะ นะฮะช่องผมก็เปิดมาร่วมสองปีกว่านะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะได้พระตรงรูปตรงปกแน่นอนนะครับนะส่วนเก๊แท้ เอฟ ซี ดูเอาเองนะครับ ดูเอาเองดูให้ชอบนะครับ ผมสมเด็จนะนะครับ ไม่มีใครดูขาดนะครับ เราขายกันไม่แพงแบ่งปันกันแค่ชอบเนาะนะครับ ผมซื้อมาขายไปนะไม่ใช่เซียนนะครับ เป็นแค่พ่อค้านะครับ ผมนะฮะ เอามาแบ่งปันกันเนาะนะทักมานะครับ องค์นี้ฐานแซมวัดระฆังนะครับ ทักไลน์มาคุยกันนะครับ ผมโอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ